ถ้าพูดพร้อมกันหลายๆคนแปลไม่หมดครับแต่ว่าช่วงที่ประท้วงอะครับก็คือจะมีเสียงเปิดไมค์ประท้วงพูดพร้อมกันบางที3-4คนเราก็จะยกมือแล้วก็วางมือลงแล้วก็ยกมือแล้วก็วางมือลงแล้วถ้าเสียงมันพร้อมกันเราก็จะยกมือยกมือยกมือเหมือนกับให้รู้ว่าตอนนี้มีคนประท้วงหลายคนนะ แต่สุดท้ายแล้วเราจะเลือกเสียงหลักครับก็คือจะใช้เสียงประธานเป็นหลักครับช่วงนั้นประธานไม่พูดแล้วเสียงใครดังที่สุดตอนนั้นเราต้องเลือกแปลเสียงที่ชัดที่สุดครับคำหยาบ คำหยาบส่วนมากจะไม่ค่อยเจอครับเพราะว่าแต่ละท่านจะใช้ ลักษณะคำที่สุภาพแต่ว่าทิ่มแทง ก็จะไม่ค่อยหยาบเท่าไหร่ครับ
แล้วทำยังไงครับอย่างนั้นเราต้องบอกคนหูหนวกไหมเราต้องทำมือไหมเราต้องอธิบายไหม
เราต้องถ่ายทอดออกไปครับแล้วก็ใช้สีหน้าด้วยว่า คำมันอาจจะเรียบแต่ว่าในความหมายมันอะถ้าได้ยินแล้วอะมันเจ็บนะถ้ามือมันออกมาแรงแรงเหมือนกันนะครับแต่ว่า